ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวชลธิชาดีเลิศ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต สาขาวิชาการสอนนาฏยสังคีต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยบูรพา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการบรรจุเข้ารับราชการ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนคำแคนวิทยาคม อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต ยี่สิบห้า วันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนก้านเหลืองวิทยาคม อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาสื่อและนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป มีรูปแบบ สารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และนำรูปแบบนั้นไปใช้กับผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ เค แอล ดับเบิลยู Model ภูมิปัญญา พาเรียนรู้ คู่คุณธรรม นำกลวสู่ความยั่งยืน เพื่อส่งเสริมความยั่งยืนของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีความรอบรู้ในการบริหารงาน มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพของครู ผู้เรียน และสถานศึกษา ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนารูปแบบกระบวนการนิเทศภายในชั้นเรียน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ด้วยนวัตกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนก้านเหลืองวิทยาคม วิธีการดำเนินการ หนึ่ง วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน สภาพปัญหา และสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการ เพื่อสร้างรูปแบบการนิเทศการจัดการเรียนการสอนภายใน ของโรงเรียนก้านเหลืองวิทยาคม ด้วยกระบวนการนวัตกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง สร้างคู่มือการนิเทศภายใน ด้วยนวัตกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อเสริมสร้างรูปแบบการนิเทศภายในชั้นเรียน สาม ดำเนินการนิเทศภายในชั้นเรียนตามคู่มือการนิเทศ ด้วยนวัตกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อเสริมสร้างกระบวนการรูปแบบการนิเทศภายใน และสังเกตการจัดการเรียนการสอนของครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ ประเมินผลการนิเทศภายใน เพื่อสร้างกระบวนการนิเทศภายในของโรงเรียนก้านเหลืองวิทยาคม ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เชิงปริมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการนิเทศ คิดเป็นร้อยละร้อย ส่งผลให้ผู้เรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆที่สูงขึ้น ดังจะเห็นได้จากกราฟที่แสดงการเปรียบเทียบ คะแนนก่อนกลางภาค คะแนนกลางภาค ของภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเห็นได้ว่าผู้เรียนมีคะแนนก่อนกลางภาค และคะแนนกลางภาคที่สูงขึ้น เชิงคุณภาพ โรงเรียนก้านเหลืองวิทยาคม มีคู่มือการนิเทศภายใน ด้วยนวัตกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างรูปแบบการนิเทศภายในชั้นเรียน โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน เพื่อใช้สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้เป็นนวัตกรรมในการส่งเสริมให้ครูเป็นครูมืออาชีพ และส่งเสริมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ขอขอบพระคุณค่ะ